เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆหลายคนต้องไปเห็นอีเวนต์ GIFTING Heirloom Season สิบสี่ แล้วเกิดสงสัยขึ้นอย่างแน่นอน ตัวผมก็สงสัยครับ จนสามารถไปหาคำตอบมาได้แล้ว ซึ่งในวิดีโอนี้ไม่ได้เพียงมีแค่เนื้อหาอีเวนต์ GIFTING อย่างเดียว มี leak ประปรายมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันด้วยครับ เข้าเนื้อหาดีกว่า อันแรก อีเวนต์ GIFTING Heirloom Season สิบสี่ เท้าความแบบนี้ก่อนครับ เพื่อนๆหลายคนสอบถามเข้ามามากว่า เฮ้ย ซีซั่น สิบสี่ เกมจะแจก Heirloom Shard อย่างนั้นเหรอ ขอบอกว่าตรงนี้เลยครับ มันไม่ใช่แบบนั้น และในวิดีโอที่ทุกคนเห็นตอนนี้ ถ้ามองผิวเผินแค่รูป มันใช่เลย มันเหมือนกับว่าเกมเนี่ยแจกเลย แต่การอธิบายจากวิดีโอนั้น มันไม่ใช่การแจกฟรีครับ มันคือ GIFTING System หรือระบบการส่งของขวัญนั่นเอง ต้นเรื่องมันเกิดมาจากคุณนิโคลิช Developer เกม Apex Legends ฝ่ายออกแบบ ถ้าให้มองเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการส่งเกมใน Steam ให้เพื่อนทำนองนั้นเลยครับ แต่ตอนนี้เขายังคิดกันอยู่ว่าทำยังไงถึงออกมา balance ลองฟังบทสัมภาษณ์ของพี่เขากันดีกว่า
ระบบการส่งของขวัญเป็นสิ่งที่พวกเรากำลังคิดและกำลังทำมันอยู่ในตอนนี้ ฉันอยากให้ระบบเนี้ยมันเกิดขึ้นในเกมจริงๆนะ แต่ปัญหาเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเพิ่มแล้วมันจบเลย มันมีปัญหาที่มากกว่านั้น วันใดที่เราเพิ่มเข้าไป เราจะต้องทำให้มันยุติธรรมและเป็นการให้ที่ถูกต้อง
แน่นอนครับ การส่งของขวัญมันคือการที่นำของมีค่าอีก ไอ ดี หนึ่งไปให้กับอีก ไอ ดี หนึ่งซึ่งมันแทบจะไม่ต่างอะไรเลยกับการซื้อขาย ไอ ดี อย่างถูกกฎหมาย ดังนั้นตรงจุดนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนทางธุรกิจการเงิน อาจจะต้องรอจนกว่าเขาจะหาวิธีหรือว่าเงื่อนไขที่ยุติธรรมได้นั่นนะครับ และก็มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เกี่ยวกับ Heirloom Shard เหมือนกัน ก็คือในซีซั่นหน้าซีซั่นสิบสี่เนี่ยแหละ จะมีการปลดล็อก limit level ครับ จากเวลห้าร้อยเนี่ยไปเลเวลสองพัน แต่มันไม่ใช่ว่าจาก ห้าร้อย แล้วเป็น ห้าร้อยเอ็ด นะ มันเป็นการเหมือนจุติใหม่ครับ พอเลเวลห้าร้อย ก็จุติใหม่เป็นเวลหนึ่ง ทำอย่างนี้ซ้ำไปอีก สาม รอบครับ กลายเป็นว่าเวลเราเนี่ยจะเป็นเลเวลสองพัน แล้ว Apex Pack ที่ได้จากปกติตอนแรกที่เราเคยคำนวณกันเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กล่อง ตอนนี้จะกลายเป็น ห้าร้อยสี่สิบสี่ กล่องครับ นั่นหมายความว่าการันตี Heirloom Shard อย่างแน่นอน แต่ฟังดีๆนะครับ มันแยกกันนะ Event GIFTING เนี่ยมันก็อีกอันหนึ่ง ส่วน Heirloom Shard ที่เลเวลสองพัน เนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่ง ต้องแยกกันด้วยนะครับ ข่าวต่อไป ซีซั่นหน้าเราจะได้เล่น map อะไรบ้าง แล้ว map ใน rank เนี่ยจะเป็นอะไร ข้อมูลที่หาเจอในตอนนี้นะครับ rank จะถูกเริ่มต้นด้วย map King Canyon ก่อน และช่วงหลังจะปิดท้ายด้วย Storm Point เหตุผลมันง่ายมากๆครับสำหรับ King Canyon เพราะว่ามันอัปเดตเข้ามาใหม่ยังไงล่ะ แต่ Storm Point ไม่เข้าใจจริงๆครับ ว่าทำไมมันยังอยู่ ทางด้านของ map ปกติ ถ้าเราอิงจาก map rank และสถิติที่เกิดขึ้น King Canyon เนี่ยยืนหนึ่งแล้วครับตอนนี้ ใน rank มีด่าน Storm Point ดังนั้น Storm Point ก็ต้องอยู่ในผับเกมด้วย แล้วอีก map นึงล่ะ จะเป็น map ไหนระหว่าง Voyage หรือ Olympus ซึ่งโวเอทเพิ่งกลับมาในซีซั่น สิบสาม หรือซีซั่นนี้เนี่ยแหละ ดังนั้นโอลิมปัสจะไม่มีให้เล่นในซีซั่น สิบสี่ ครับ เว้นแต่ว่าเขาจะนำ map มาทั้งหมด สี่ map แล้วก็ไม่ลบ map ไหนออกไปเลย ปืนไหนเข้า Airdrop ออก Airdrop และปืนไหนต้องเข้าไปใน Replicator แทน Wingman กับ คา จากข้อมูลที่มีครับ Bocek Bow และ Rampage เข้า Airdrop ทำให้ ที เจ็ด Scout และ Volt ออกจาก Airdrop ส่วนปืน อาร์ อี สี่สิบห้า และ Devotion เข้า Replicator ครับ Wingman และคากลับมา drop ตามพื้นปกติ และที่สำคัญซีซั่น สิบสี่ นี้มีแค่ตัวละครใหม่เท่านั้น ยังไม่มีปืนใหม่เข้านะครับ นี่คือทั้งหมดของวิดีโอนี้ หากดูแล้วชอบใจกระแทกปุ่มถูกใจได้เลยนะ และในช่วงท้ายวิดีโอจะเป็นความมันที่ผมตัดมาจาก stream สดครับ What the
ฝั่งนี้ยังมี
โอเคพี่ เธอไม่เห็นผมปะ เฮ้ยจริงดิ เอ๊ะ ใช่มันใช่มันไม่เห็นเราจริงๆเหรอวะ
มันอยู่ไหนอะเธอ
ผมอยู่ข้างบน เฮ้ยแต่เราสแกนยังมันยังรู้เรื่องเลย ผมรอมันพีออกมา โอ้ชิต
ฝากไฟด้วย
รับทราบครับอยู่ในนั้นเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
เชี่ยตลกว่ะ จำได้เพราะได้
คือไอจังหวะ
เฮ้ย พี่พี่เข้าเข้าเครื่อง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 มันดันป่ะผม
เปิดอันตีมาเลยวะ กำลังเข้าไปกำลังเข้าไป
ผมผมเห็นมันแล้วเนี่ย เข้าเครื่องฟาร์มชิวๆฟาร์มชิวๆปล่อยแม่งรอไป
<laughs> เปิดอันตีฟรีอะดิ
เออโยเห็นกูเปิดติวเข้าเลย ไม่รอหรอก
มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
เออเอาดิมันก็มันก็มาดิ
เดียวก็พอลูกเดียวก็พอเธอ
ผมมีลูกเดียวพี่ อ๋อเออว่ะสองฝั่ง
ก็นั่นแหละ
ไม่ไม่ไม่เจอ turbocharger เลย แต่มันคิดมันมันคิดจะดักอะ รออะไรกันล่ะมึง ให้ระวังใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอ เฮ้ยไอ้เชี่ย เอ้สวย เฮ้ยโอ้ โอ้เครื่องผมมัน slow slow นะ
เออเครื่อง slow เหมือนกัน
เอ้ยพี่ผม
เขาก็ต้องฮิวเจอเจอกันตรงนั้นแหละเจอกันตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวซา <laughs> พี่ปากำไรขึ้นไปข้างบนเลยก็ได้นะดักแม่งเลย
มาเดินได้เดินได้
ผมเช็คว่า แต่รอมันดันมาแบบ
เออรอรอรอ
ฝั่งขวาดันมา ทำละ
สวยจัด
สามร้อยหกผมผมยิงตัวผมผมยิงยิงตัวจอ โฟร์ เค อ่ะพี่ทำไงดีวะ รุนแรงไปวะ ตาย
เออสวย
จะรอดอนรอมเดินออก มันถอยไปยังไงฝั่งซ้าย
ไม่รู้อ่ะ ไปดันดันพร้อมกันเลยเขาดันด้วย มันเอาเพื่อนไปแล้วแน่เลย
มันไปชุบว่ะ
เออ
ไล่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 ไปหาแม่ง
ไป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 
เดี๋ยวของเอ้ยผมว่าชุบทุกเนี่ยพี่จุดชุบยอดฮิต
มันไม่ได้ชุบบอลใช่เพราะบอลมันรอดวงอ่ะ
เออว่ะ
มัน
เช็คเช็ค
เรเวนนั้นมันตายใช่เอ้ย เดี๋ยวนะอ๋อไอ้เหี้ยมันชุบตรงนั้นว่ะ
เอ๊ะ ได้จุดชุบยอดฮิต เอ้ยเอ้ยรักษา position ด้วยเดี๋ยวเราเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวเผื่อพลาดหน้าแตกเลยนะ
มันมีเรเวนแนนไม่ใช่เหรอวะนี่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 
ไหลมาสอง ไหลมาสองตัวใช่ใช่ก็เร็วนะมันตายอะพี่ผมยิงมัน
อ้าวแล้วแลมพาร์ดอ่ะ
แค่ผมแบตหมดว่ะต้องปั๊ม ไล่พี่อะ
เออมาหาครับ
ผมผม ผมโดนดักระเบิดแล้วนะผมกดยาแล้ว ไม่ใช่สโคปผมใหญ่ทุกชิ้นเลย ปกติอีกแล้ว ยิงแล้วบินว่ะ
โอ้หนีเลยว่ะไม่แล้วเรเวนแนนที่กด ulti มาหาเราอ่ะเธอจำได้ปะ
ก็ได้ไงก็นั่นแหละอันติแต่ลำผ่านอะไม่รู้
อ่ะ เออแล้วแลมพาร์ดมันมาจากไหนวะ เออมันไปเก็บของมันไปเก็บของมันไปเก็บของ
เออเราทราบ
เดี๋ยวเขาวิ่งข้างใต้เขาวิ่งข้างใต้
ระวังเจออ๋อผมเจอละ
อยู่ข้างล่างฮะ
วัดสูตรน่าอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
อ่า โอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวนั้นมันดันว่ะพี่
เอ้ยเห็นแล้ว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 
ตัวเดียวตัวเดียวดันดันตัวเดียว
เอาเอาเอา
เดี๋ยววะ
อยู่ไหนเออจับไปแล้ว
โอ้ย มึงจะกล้าไอ้
ไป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 
ช้าสุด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 เอ้ยเดี๋ยวนี้ช้าสุด
ฟิวเจ็บฟิวเจ็บ
อีกนิดเดียวพี่สวย
เจ็บแล้ว
เฮ้ยมองไม่เห็น <laughs> ไอ้ละมึงจอ โฟร์ เค